เปล่าหมดกน็น้ำแข็งก็หมดด้วยจะมาแทนที่น้ำแข็งไหมยืมไปไหนหยาบเลยหยาบหาบประมาณตรงนี้ที่เดือดายและในระหว่างมื้อเย็นเนี่ยที่เรากําลังพักผ่อนนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะทํามื้อเย็นกันนะฮะอาพิรุนเนี่ย,ยก็กลัวเราร้อนนะฮะก็ทําการต้อนรับเราเป็นอย่างดีอีกครั้งนะครับผม มีแสงสว่างแล้วนะทุกคนผมไลยออกมาเดินไปห้าสามสิบหกนาทีรอบตัวน,นี้เขาโพนไม่หมดนะฮะแล้วก็ลมแรงลมแรงมนนนเมื่อคืนเนีเ่หนักเลยฝนเต็นเปียกข้าวของเปียกเต็มไมหมด เก็บของยังไงก่อนเช้านี้กราบสวัสดีมิตรลักแฟนเพลงนะฮะเรายังอยู่กันที่ผาหัวหนาคอยู่เลยเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นของทริปเนี่ยจากที่ผาหัวหนากันแล้วกันนะครับดูบรรยากาศกันไปเพลินๆก่อนนะฮะสำหรับตอนเช้านะครับผม ก็มาอัปเดตกันนิดนึงนะฮะสำหรับวิธีป้องกันน้ำเข้าเต็นท์จากด้านล่างนะย้ำว่าจากด้านล่างนะที่เราใช้ตัวหนีบเนี่ยก็จริงๆวิธีการมันก็ยังน่าจะพอใช้ได้นะแต่ผมมาทำผิดวิธีเนาะมันต้องหนีบแล้วก็เอาตัวไฟชีดะครอบผมดันไปหนีบตัวไฟชีดด้วยนะฮะแล้วก็ไอตัวกราวชีดเนี่ยน่าจะต้องไปอัปเกรดคุณภาพในเรื่องของการกันน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวรอบหนะ้าเนี่ยจะรองใหม่นะฮะแล้วก็จะเอามาแบ่งปันทุกคนดูนะครับว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับอเริ่มมีแสงและออกมาเล่นเล่นอีกรอบหนึ่งเมื่อตอนเช้ามืดนี่แสงมันน้อยไปหน่อยมองไม่เห็นอะไรตอนนี้ก็ มองไม่เห็นอะไรเหมือนกันมันขาวไปหมดอเออขาวขาวเกินอืมแล้วก็อากาศดีเนะยสดเช่น ในส่วนของการเก็บของขึ้นรถนะ,ะก็ยากอยู่เหมือนกันนะฮะเนื่องจากเปียกหมดเลยทุกอย่างนะฮะไม่ได้เก็บอะไรหลบฝนเลยเมื่อคืนก็คือเอาตัวเองเข้าไปหลบฝนก่อนกันแล้วกันนะฮะแล้วเช้ามาก็ค่อยมาเคลียร์เนาะอากาศเนี่ยสายแล้วก็ยังขาวไปด้วยหมอกอยู่เลยนะครับแต่ก็จําเป็นที่จะต้องบอกลาจากตรงนี้ไปนะฮะเพื่อไปยังสถานีต่อไปของเรานะครับ แล้วก็ตอนนี้นะ8ปดโมงสีนาทีนะฮะก็ยังขาวโพลนอยู่รอบตัวเราก็เดี๋ยวกำลังเคลียร์ของอยู่แล้วก็จะขี่เล่นแถวๆนี้อีกสักครู่นะฮะแล้วก็จะไปใส่ทองต่อก็ไม่รู้ว่าจะมีที่กลางเต็นหรือเปล่านะก็เนี่ยจ,จะขี่รถเล่นอีกแป๊บหนึง่งแล้วก็ออกจากตรงนี้นะฮะ โอเคโอเคเรากำลังจะลงอยากพาหัวหน้ากันนะฮะทุกคนและนี่ก็คือบรรยากาศตอน9โมง40นาทีที่ยังไม่เห็นแดดเลยแม้แต่แสงเดียวนะฮะ ใส่ทองไกลจากผขาหัวหน้าเนี่ยห้าสิบสองกิโลนะก็อาจจะทะเลทลายหน่อยก็ประมาณสักสัโมงกันาถึงมั้งระยะทางในเนวิเกเตอร์นะฮะเขาบอกห้าสิบฝากิโลก็จริงนะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยทางเนี่ยไม่ได้แค่นั้นนะไกลกว่านั้นมากเลยฮะ ก็พอลงมาจากผาหัวนาคไปแล้วเนยเขาปรับใหม่เนี่ยก็โอโหอีกเป็น70หรือเป็น100กิโลกันเลยทีเดียวในประสบการณ์การเดินทางของผมนะฮะสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่าการได้มาเดินทางยังเส้นทางเส้นใหม่ๆเนี่ยที่ยังไม่เคยผ่านมาก่อนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นวิวแบบไหนก็แล้วแต่นะฮะผมก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ดีทำไมเลยครับก็มันไม่เคยเห็นนี่เองผมชอบมากจริงจริง ไม่ว่าจะผ่านเป็นทุ่งนาป่าไม้สีเขียวๆเ,เนี่ยเป็นอะไรที่ใจฟูมากเลยครับผมก็เดินทางกันมาอีกสักพักนะฮะก็เข้ามายางทางเข้าอุทยานแห่งชาติไซทองนะฮะแล้วก็วันที่เราเดินทางกันเนี่ยก็ตรงกับวันเฉลิมประชวรพรรษานะฮะก็ได้เข้าฟรีกันนเองนะครับโอ้มินเบรกเนี่ยล้อควันออกชุยเลยเนี่ย อยาให้พอซา้างหน้าไปก่อนแป๊บหนึง่งชูขึ้นสูงสูงเลยเออจะได้เห็นคนอื่นเลยชูตั้งตรงตรง,ตรงสูงๆเลยเออโอเคยิุ้ยอา้าเข่ารองเท้าจอดด้ไมจอดทำไมอีกตูดมือ,ดอเกินไปยแหมจอดล,ล่ <c oughs> างรถฮะ ในที่สุดเราก็มาถึงจนได้นะฮะลานกลางเต็น์อุทยานแห่งชาติไซทองนะฮะดูประชาชนนะฮะอยากจะมาชื่นชมความสวยงามของดอกกระเจียวกันเนี่ยเพียบเลยจุดกลางเต็น์ของเราจะเป็นยังไงเนาะตามไปดูกันต่อนะฮะเอาได้เลยถ่ายวีดีโอไปแล้วอา่ามันเหมือนการทอดแหนะนะฮะการเบี่ยงไฟชิด ยังโอเคเข้ามกื่อก็ในที่สุดเราก็ฝ่าฟันทุกอย่างกันมาจนถึงอีกยาางหนึ่งชาติไซพองนะครับปีที่แล้วมากันทิ้งละก็รู้สึกชอบปีนี้รู้สึกมีคนชอบมากขึ้น เยอะเลยแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมาแ,แถวปลายเดือนมิถุนายนเนาะก็ดอกกระเจียวยังบานไม่มากแต่ช่วงเนี้ยช่วงที่เราเพิ่งมาถึงเนี่ยวันเนี้ยอ่อทราบข่าวจากเพื่อนๆนะที่ก็อยู่ใกล้กับอุทยานเนี่ยเขาบอกว่าดอกมันบานเยอะเลยตอนเนี้ยเราก็เลยตัดสินใจมากันช่วงนี้ซึ่งก็ตรงกับวันหยุดยาวเนาะก็ประชาชนที่ ชื่นชอบในความสวยงามของธรรมชาติก็ได้มาบรรจบพบกันเยอะเลยแต่ก็รถยนต์เนี่ยเขาก็จะให้จอดอยู่ด้านนอกนะฮะบังเอิญผมขี่มอเตอร์ไซค์มากับท่านใหม่กับพี่อ้ํากับพี่ยุย้ยแล้วก็คุณสายชนก็เข้ามาดได้ไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ได้ที่จอดรถแล้วก็บังเอิญได้ที่กลางเต้นพอดีทุกอย่างพอดีหมดสำหรับดอกกระเจียวก็ พ่กนี้เช้ามืดใช่ไหมท่านใหม่พวกนี้ <45. S 1> พ่งนี้เช้ามืดก็จะเดินเท้าเข้าไปเพื่อชมนะฮะสายๆก็คงจะกลับมาหาอาหารเช้ากินแล้วก็เดินทางกลับสายคนที่จะออกไปเดินตั้งแต่ตีห้า 5, มีความเสี่ยงหนึ่งเดียวคือพกเกงไ้ด้วยเพราะว่าระยะเวลาผุคงจะอยู่ประมาณช่วงหกโมงเจ็ดโมงพวกางเกงไปด้วย <c oughs> อาจาจะมีการอุจจรละนอกรอบใช่ไหม็ <c oughs> น่าจะประมาณนี้อากาศดีหมดถ้าจะรวดมาตามนัดเราจะได้ปะกับอุจจเลด <c oughs> ก็หมอก,ก็ล้อมเราตลอดเวลานะดีมากระยะทางจากผาหัวหนามาถึง <c oughs> อุทยานไซทองเนี่ยยังเถียงกันมาจบเลยสามสี่คนเนี่ยทันไม่สี่สิบพี่อ้ำาร้อยกว่าผมแปดสิบ รู้เท่าไหร่อย่ารอพี่ยุ้ยมันกะกันอีกคนนึงว่ามันเท่าไหรไม่ได้จับไมกันมาก็ใช้เวลาเดินทางกันออกจากตรงนั้นนะ่ะ9ก้โมงสีมาถึงนี่บ่ายสองนิดๆก็ใช้ได้เลยคนต่างหวังว่ามันะมีมาตรฐานดีขึ้นนะสำหรับคำคืนนี้เนื่องจาก คืนนะปีผาหัวหน้าเนี่ยเราได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างจากการกางเต็นท <ๆ S 2> <ต>์และแรรกระทับคือลุกขึ้นมาขุดล่องน้ำเพื่อระบายน้ำใต้เต็นท์กับคุณสายชนที่หนึ่งฮะั <c ười> และนี่ก็จะเป็นการรังสรรอาหารมื้อเย็นของคุณสายชนผักคะน้าคุณกําลังหั่นมันเพื่อให้เรากินมันแบบนั้นเลยใช่ไหมครับใช่ครับแน่นอนกินได้เลยเชื่อเราและในระหว่างมื้อเย็นเนี่ยที่เรากําลังพักผ่อนนะฮะแล้วก็เตรียมที่จะทํามื้อเย็นกันฮะอาพิรุนเนี่ยก็กลัวเราร้อนนะฮะ ก็ทำการต้อนรับเราเป็นอย่างดีอีกครั้งนะครับผม ไม่ทันโอ้โ่าเจ็ดพันแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะรอดนะโอ้ตายแล้วต้องบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมจริงๆแสงหมดแล้ว เมืออม่อสักครู่เพิ่งออกไปทำร่องน้ำมาเพื่อให้น้ำมัน,มนไหลลงไปในร่องแล้วก็วิ่งเลยผ่านเต็นไปเพราะว่าเมื่อคนะืนเราเจอปัญหาว่าน้ำมันไหลเข้าใต้เต็นแล้วมันทำให้เกิดการคอนเดนต์เนาะมันก็จะเป็นไอน้ำอยู่ที่พื้นเต็นแล้วก็มันก็จะตีเปียก,กอยู่นิดนึงอะไรเนงะี้ยก็ ไปทำแล้วมันรู้จะได้ผลปะนะแต่เดี๋ยวก็ว่ากันไปคุประสบไทยเลยเียจนกูไม่เหลือเสื้อผ้าให้เปลี่ยนเลยโคตรคนป่าเลยและนี่ก็เป็นเต็นท์ของพี่อ้ําคุ้มนะฮะที่เขาพยายามจะรังสรรค์เมนูอะไรวะเมนูบาม่าีคิวเต็นเลยมีก็เป็นครั้งแรกโอ้โหมีก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทําอะไรอย่างเงี้ย โอ้ oh. oh. เอาไปต้มนเต็นท์ <laughs> ในที่สุดเราก็ทนความหิวโหยไม่ไหวนะฮะต้องหาวิธีการใดวิธีการหนึ่งนะฮะเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารมื้อเย็นนะฮะไม่งั้นนอนไม่หลับกันแน่ๆน,นะครับก็ต้องขอบคุณแม่ครัวมือหนึ่งของเรานะฮะเพราะว่ามีไปคนเดียวเนี่ยแหละ <laughs> ก็รอดตายกันไปนะฮะมาดูพิธีกรรมในการรับประทานอาหารมื้อเย็นของเรากันนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าเราเนี่ยต้องสวมชุดกันฝนนะฮะออกไปนั่งตากฝนกันแล้วนะครับแล้วก็ช่วยกันจ้วงของในหม้อ,อก,กันเข้าไปนะฮะก็อร่อยกันไปอีกแบบนะครับทุกคนแล้วก็เรียบร้อยนะฮะปฏิบัติการผู้ยุ่หยกลางสายฝนโดยคุณสายชน ต้องขอบคุณจริงๆนะฮะรอดไปหลายคนเลยก็เดี๋ยวหลังอย่างนี้ก็นอนเนาะกี่โมงเนี่ยสองทุ่มครึ่งโอ้ขอบคุณไปคุณเน่ะราตรีสวัสดิ์ราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ไปเกี่ยวดอกกระเจียวได้หรือเปล่าอีกเรื่องนึงบาย ้องยอมรับเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยสดชื่นมากจริงๆเลยนะครับยืนเล่นอยู่สักพักหนึ่งก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทางเพื่อไปชื่นชมดอกกระเจียวกันนะติดตามเราไปดูกันนะครับว่าเส้นทางที่เราเดินไปนั้นเป็นยังไงบ้างและทุ่งดอกกระเจียวมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับ กำลังเดินทางขึ้นไปชมดอกกระเจียวนะหรือว่าบัวสวรรค์โดยใช้เส้นทางผ่านมายัางหน้าผานะก็อีกสักครู่เดี๋ยวก็จะได้เจอกับผาหําหดคือทางนี้มองไม่เห็นอะไรเลย,เลยกล้องก็จะโยกไปโยกมาหน่อยนะ อยู่บนหน้าผากันอากาศดีหอ,อกเยอะเดินก็ระวังระวังกันหน่อยเดี๋ยวพลาดพลั้งมันจะไม่ดีงามสุดจริงยังกันหนังเลย ี่ยุ้ยเล่าหน่อยครับเป็นไงอากาศอากาศเป็นใสนะครับมีหมอกก็มีลมนี่เราจะเดินไปดูกุ่มดอกสก์เดีดเดยวรั้งแรกที่ผม <c oughs> ได้มาแล้วก็ลื่นด้วยดูเก๋พี่ยุ้ยนะฮะ <c oughs> มันใส่ใส่เก๋แบบนี้เดินครับพีครับเย็นมาชื่นฝนตกมาคื่นรู้สึกคุ้มค่าไหมฮะ <c oughs> เดี๋ยวต้องกลับไปทํากันบ้านเรื่องที่นอนตอนฝนตกใช่ไหมใช่ครับน้ำตึมเปลียกครึ่งตัวครึ่นนงตัวครึ่งหน้าคนะรึ่งหลังน้ำใหม่ไปที่ไหนแล้วนะครับรีบเดินจ้วงแล้ว <c oughs> นู่นนะทางเข้านะก็จะเป็นอย่างเงี้ยต้องเดินเท้าเข้ามานะฮะ จะเป็นดินทรายผสมก้อนหินแล้วก็จะเป็นลองน้ําไหลก็ใช้ความระมัดระวังในการเดินนะไม่งั้นลื่นปื๊ดก็ <finished. S 1> <st aff> ถึงแล้วนะฮะทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่หนึ่ง อกแน่นเลยแล้วก็มองไม่เห็นแต่เยอะแต่สายตามองเห็นก้องมองไม่เห็นแต่เยอะมากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะที่เราเดินทางมานะครับต้องยอมรับเลยว่าก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดินนะฮะเพราะว่าก็ยังสวยงามแล้วก็อากาศที่อยู่รอบตัวเรานะครับบอกเลยว่าดีจริงๆนะฮะ ใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยลองนะฮะลองเอาชนะใจตัวเองนะฮะแล้วก็ลองเดินทางมาเพื่อรอพบกับสิ่งที่มันสวยงามอยู่รอบตัวเรานี่เองนะครับดีจริงๆนะครับสำหรับทุ่งดอกกระเจียวอุทยานแห่งชาติไซทอง คงจะต้องถึงเวลาเอ,อ่ยคำลากับสถานที่อันยอดเยี่ยมอีกที่หนึ่งทั้งที่ใจไม่ได้อยากจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับชอบมากนะฮะมีโอกาสผมก็ต้องกลับมาอีกทำไมต้องกลับมาอีกหรือทำไมต้องกลับมาซ้ำนะฮะก็เป็นสถานที่ดีจริงๆเลยนะครับเหมาะกับวัยอย่างผมมากชอบมากเลยครับกับอากาศที่ดีขนาดนี้ต้องมาเยือนอีกแน่นอนนะครับ กุทยาแห่งชาติไซทองท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกคนนะครับที่ออกมาเดินทางท่องเที่ยวนะฮะขอให้มีความสุขกับสิ่งที่ได้พบเจอนะครับ และขอให้ทุกคนเดินทางท่องเที่ยวกันด้วยความปลอดภัยนะฮะออกไปไกลแค่ไหนก็ได้แต่ยังไงก็ต้องกลับให้ถึงบ้านนะครับบาย